ผลงาน สอง นัด ศูนย์ คะแนน และทำท่าว่าจะเป็น สาม นัด ศูนย์ คะแนน มาถึงตรงนี้ควรจะหมดเวลาของมิเกลอาร์เตต้าได้แล้วหรือยัง สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Peppino ช่องที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซน่อลและพูดคุยเรื่องของฟุตบอลในสไตล์ Peppino อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นคลิปแล้วว่า จนถึงตอนนี้อาร์เซน่อลกำลังจะไร้อนาคต และพังลงในมือของชายที่ชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้า ถึงเวลาที่ต้องนับถอยหลังอนาคตของอาร์เตต้าได้แล้วหรือยัง แล้วบอร์ดบริหารของทีมขีดเส้นตายผลงานของอาร์เตต้าเอาไว้ที่กี่นัด ทำไมถึงยังไม่ปลดอาร์เตต้าตั้งแต่จบฤดูกาลก่อน ทั้งๆที่ผลงานของเขามันชัดเจนแล้วว่าไม่ดีพอสำหรับการคุมทีมอย่างอาร์เซน่อล นี่คือสิ่งที่แฟนๆอาร์เซน่อลและแฟนบอลทีมอื่นนั้นอยากรู้มากที่สุด คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ แฟนๆทีมปืนใหญ่ต้องทนทุกข์ทรมานไปอีกนานแค่ไหน กับรูปเกมที่เล่นแล้วไม่ได้ลุ้นหรือไม่มีลุ้นอะไรเลย หากเทียบกับทีมคู่แข่งที่เปิดเกมรุกใส่อาร์เซนอลโดยเกมรุกที่หลากหลาย บุกเอา บุกเอาจนอาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่สู้คู่แข่งไม่ได้เลยใน สอง นัดที่ผ่านมา ในขณะที่อาร์เซนอลไม่มีอาวุธอะไรที่จะไปโจมตีคู่แข่งเลย และทำให้แฟนๆนั้นมีความรู้สึกว่าเวลาทีมปืนใหญ่เล่นเกมรุกแล้วจะมีลุ้น หรือสร้างความหวาดกลัวให้คู่แข่งได้เลย และนัดต่อไปที่จะบุกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้หากอาร์เตต้ายังอยู่ เราคงได้เห็นรูปแบบการเล่นเดิมๆ และคงได้ปิดไฟนอนกันตั้งแต่เกมยังไม่จบลง ผลงานในเกมที่พบกับเชลซีเมื่อคืนที่ผ่านมา ต้องยอมรับกันตรงๆเลยว่าอาร์เซนอลแพ้ทุกกระบวนท่า และสู้ลูกทีมของโทมัสทูเคิลไม่ได้เลย ด้วยประการทั้งปวง การแพ้ศูนย์ประตูต่อสองต่อเชลซีนั้น มันทำให้เห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างของอาร์เซนอลเช่น การเสียประตูที่ง่ายเกินไป การยืนตำแหน่งเวลาเล่นเกมรับ ความผิดพลาดส่วนบุคคลของผู้เล่น การเข้าทำในพื้นที่สุดท้าย จินตนาการในการเล่นเกมรุก รูปแบบของเกมที่ออกมาในแต่ละนัด ตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นจนถึงตอนนี้ และการเล่นของนักเตะที่ไม่มีบอลทำให้เราเห็นเลยว่าอาร์เซนอลมีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมด และมันกำลังจะพังลงในมือของชายที่ชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้า เพราะมันไม่มีวี่แววที่จะมองเห็นอนาคตที่ดีของอาร์เซนอลได้เลย ภายใต้การคุมทีมของอาร์เตต้าตั้งแต่ฤดูกาลก่อนมาจนถึงตอนนี้ อาร์เซนอลพยายามจัดตัวผู้เล่นที่คิดว่าดีและพร้อมที่สุดลงสนาม โดยอาร์เตต้ายังคงยึดระบบเดิมคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในการสู้กับเชลซี และก่อนเกมเบนไวท์เซนเตอร์ฮาฟค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์มีการป่วย ซึ่งคาดว่าน่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ลงสนามไม่ได้ และต้องปรับมาใช้ร็อบโฮลดิ้งคู่กับปาโบมารีแทน ซึ่งการคู่กันของทั้งคู่นั้นมันไม่สามารถรับมือกับความแข็งแกร่งของโรเมลูลูกากูหัวหอกของเชลซีได้เลย โดยลูกากูนั้นเอาชนะจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งกับทั้งโฮลดิ้งและมารีได้เกือบจะตลอดทั้งเกม โดยประตูแรกที่อาร์เซนอลเสียประตูนั้น มารีแพ้ความแข็งแกร่งของลูกากูอย่างชัดเจน และไม่สามารถวิ่งไปประกบลูกากูได้ทัน จนเสียประตูให้ลูกากู tap in เข้าไปแบบง่ายๆ ส่วนโฮลดิ้งเองก็มีจังหวะผิดพลาดปล่อยให้ลูกากูได้ยืนอยู่ข้างหน้าและได้ขึ้นโหม่งง่ายๆ แต่ก็ยังดีที่แบร์เลโน super save ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูไปมากกว่านี้ ในตำแหน่งแบ็คขวาเซดริกโซเรสคือคนที่ถูกเลือกใช้งานก่อนคาลัมแชมเบอร์สที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อสัปดาห์ก่อน และในเกมเมื่อคืนกับเชลซีเซดริกทำผลงานได้ไม่ต่างจากแชมเบอร์สในเกมแรกเลย โดยเจ้าตัวเช็คล้ำหน้าพลาดจนทำให้ทีมเสียประตูแรก ส่วนประตูที่สองที่เสียนั้นเซดริก คือหนึ่งในคนที่ปล่อยให้ไคฮาแวร์ตพลิกส่งบอลไปได้ ก่อนจะนำมาสู่การเสียประตูที่สองของทีม และนี่ยังไม่นับรวมกับจังหวะอื่นๆตลอดทั้งเกมที่เชลซีขึ้นเกมบุกทางฝั่งซ้ายได้แบบ one way ซ้ายผ่านตลอดจนแฟนๆอาร์เซนอลหลายๆคนนั้นอดคิดไม่ได้ว่าเอดูและอาร์เตต้า ไม่รู้หรอว่าแบ็คขวาคือตำแหน่งที่มีปัญหาของทีมที่ต้องรีบเสริมทัพเป็นตำแหน่งแรกๆ คีแรนเทียนี่คือผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในเกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดแต่กลับผิดพลาดมากที่สุดในการยืนตำแหน่งเกมรับในพื้นที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ เรื่องเกมรุกนั้นไม่มีใครโต้เถียงว่าเทียนี่ยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่การเล่นเกมรับของเจ้าตัวนั้นในบางครั้งมันยังคงมีเครื่องหมายคำถามอยู่ และความผิดพลาดของเจ้าตัวเมื่อคืนส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเทียนี่เข้ามาช่วยประกบตรงกลางทำให้พื้นที่ที่เขาต้องรับผิดชอบนั้นว่างเกินไปจนเชลซีได้สองประตูจากการเจาะเกมรับของอาร์เซนอลทางฝั่งซ้าย แต่มันจะไปโทษเทียนี่คนเดียวทั้งหมดนั้นมันก็คงไม่ถูกซะทีเดียว เพราะจังหวะก่อนที่บอลจะมาถึงพื้นที่เกมรับฝั่งซ้ายนั้น ผู้เล่นของอาร์เซนอลไม่เด็ดขาดเองในการตัดจังหวะเกมของเชลซี กรานิตชาก้าและแซมบี้โลกองกาสองคู่มิดฟิลด์ที่น่าจะดีที่สุดของทีมในตอนนี้นั้น ไม่สามารถคุมจังหวะแดนกลางของเกมได้เลย อีกทั้งยังไม่สามารถชะลอเกมรุกของเชลซีได้ และต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบกับสองประตูที่เสียไปด้วยเช่นกัน ซึ่งคำถามที่ตามมาก็คือว่ากองกลางที่มีอยู่ตอนนี้ในทีมนั้นมันดีพอหรือไม่ และทีมควรจะเสริมใครเข้ามาช่วยเหลือตรงกลางอีกหรือเปล่า เพราะด้วยขุมกำลังที่พร้อมลงสนามในตอนนี้นั้น ทั้งชาก้าและโลกองกาที่ลงมาเล่นในสองนัดแรก ไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เลย ส่วนหนึ่งคงต้องยอมรับว่าการขาดหายไปของโทมัสปาเต้นั้นส่งผลกระทบต่อแดนกลางและเกมรับของทีมมากจริงๆ ซึ่งหากอาร์เซนอลไม่คิดจะเสริมกองกลางคนใหม่มาเพิ่ม ทีมก็ไม่ควรจะปล่อยลูคัสตอเรราออกไปจากทีมเช่นกัน เพราะจริงๆแล้วการทดลองเอาปาเต้คู่กับตอเรรานั้นเป็นสิ่งที่ทีมควรจะลองทำเพื่อแก้ปัญหากองกลางของทีมที่ไม่สามารถตัดเกมรุกของคู่แข่งได้เลย และมันจะเหมือนกับที่ดิโก้ซิเมโอเน่ยอดกุนซือของแอตเลติโกมาดริดคิดจะลองทำเมื่อฤดูกาลก่อน โดยซิเมโอเน่นั้นตั้งใจจะยืมตอเรราไปยืนคู่กับโทมัสปาเต แต่ดันเจออาร์เซนอลจ่ายค่าฉีกสัญญาของปาเตสก่อน เราจึงยังไม่ได้เห็นการลองจับคู่กันของตอเรราและปาเต ซึ่งถ้าหากทั้งคู่ได้ลองคู่กันแล้วแล้วก็ เชื่อเหลือเกินว่าอาร์เซนอลจะมีเกมรับที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ภาพรวมของแนวรับในเกมเมื่อคืนต้องยอมรับว่าผู้เล่นของทีมปืนใหญ่นั้นผิดพลาดด้วยกันทั้งหมดทั้งในเรื่องของ personal error ที่เกิดขึ้น การยืนตำแหน่ง การประกบตัวผู้เล่น การยืนคุมโซน ซึ่งมันดูสับสนมั่วไปหมด และเมื่อเทียบกับแนวรับของเชลซีนั้น ดูแข็งแกร่งและมีระเบียบวินัย มันทำให้อาร์เซนอลนั้นกลายเป็นทีมที่เสียประตูง่ายเกินไปจริงๆ ส่วนเกมรุกของทีม อาร์เตต้าตัดสินใจส่งทั้งสมิธโร ซาก้า และเปเป้ลงสนามพร้อมกันเป็น สาม แนวรุกของทีม และใช้กราเบียลมาติเนลลี่ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ซึ่งอาร์เตต้าเองก็ได้สุ่มซ้อมใช้มาติเนลลี่เป็นกองหน้าหมายเลขเก้ามาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน และมันก็ต้องยอมรับอีกแหละครับว่านี่คือแนวรุกที่ได้ลุ้นที่สุดของทีมในตอนนี้ เพราะอาร์เตต้าหวังจะใช้พลังของเด็กอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี ในการขับเคลื่อนเกมรุก วิ่งไล่ pressing ในแดนหน้า ใช้ speed ความเร็ว ความสามารถเฉพาะตัว ใช้ passion และใช้แรงกระตุ้นของผู้เล่น ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั้นคือมันใช้ไม่ได้ผลเลยกับการใช้เด็กอายุเพียง สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีมาแบกทีม และโจมตีเกมรับของเชลซี เด็กๆเหล่านี้มีพรสวรรค์ มีความมุ่งมั่น และมีความกระหายก็จริง แต่ด้วยประสบการณ์ของพวกเขานั้นมันไม่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในการเล่นกับทีมใหญ่ที่มีผู้เล่นที่เก๋าเกมกว่า และหากเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆด้วยกันนั้น ไม่มีทีมไหนที่จะกล้าใช้ดาวรุ่ง แบกทีมมากมายขนาดนี้ เพราะแต่ละทีมเขารู้ว่าจริงๆแล้วผู้เล่นดาวรุ่ง หากไม่ใช่ระดับท็อปจริงๆ อย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือเออร์ลิง บาวฮาแลนด์แล้วก็ มันก็ยังคงเร็วเกินไปที่จะส่งผู้เล่นดาวรุ่งลงพร้อมกันทั้งหมดแบบนี้ และสุดท้ายทีมอื่นๆ ก็มักจะเลือกใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเพียงไม่กี่คนในแนวรุก ผสมผสานกับผู้เล่นตัวเก๋าที่มีประสบการณ์ เพื่อให้เกมรุกของทีมนั้นออกมามีมิติและมีความสมดุล เกมบุกของอาร์เซนอลในเกมเมื่อคืนกับเชลซีนั้น มันแทบจะไม่สามารถทำอะไรเกมรับของเชลซีได้เลย แนวรุกเองก็ไม่สามารถสร้างโอกาสได้มากพอ อาร์เซนอลมีโอกาสยิงเพียงแค่ หก ครั้งเท่านั้น ส่วนเชลซีมีโอกาสยิงมากถึง ยี่สิบสอง ครั้ง และมันน่าหดหู่เข้าไปอีกเมื่อเราได้เห็นมาร์กอส อลอนโซ วิงแบ็กของเชลซีนั้น เป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสให้เชลซีได้มากถึง ห้า ครั้ง ซึ่งมากกว่าผู้เล่นของอาร์เซนอลทุกคนในสนาม มันตอกย้ำให้เห็นถึงปัญหาในการเล่นเกมรุกของอาร์เซน่อลจริงๆ ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าในเกมเมื่อคืน ยังคงเน้นการขึ้นเกมริมเส้นเหมือนเดิม และพยายามที่จะครอสบอลเข้ามาตรงกลาง ซึ่งวิธีการนี้มันก็ยังคงใช้ไม่ได้ผลเหมือนกับเกมนัดแรกที่ผ่านมา โดยอาร์เซน่อลเองได้ลูกเตะมุมมากถึง เก้า ครั้ง แต่กลับดูไม่มีความอันตรายหรือแทบจะไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ซึ่งมันต้องกลับมามองย้อนดูแล้วว่าทีมได้เคยซ้อมการเข้าทำประตูจากลูกเตะมุมบ้างหรือไม่ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาคืออาร์เซนอลไม่มีทีเด็ดในการเข้าทำหรือจบสกอร์ ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งกองหน้าหรือว่าผู้เล่นตัวรุกอีก สาม คน ซึ่งหากเทียบกับเกมรุกของเชลซีแล้วนั้น การเข้าทำของทั้งสองทีมมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและอาร์เตต้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้เลย การแพ้เกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีก สอง นัด ศูนย์ คะแนน เป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดครั้งที่ สาม ของสโมสรหลังก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเคยแพ้ สอง นัดแรกในเกมเปิดสนามเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และทำท่าว่านัดต่อไปของอาร์เซนอลน่าจะยังไม่มีแต้มอีกเช่นเคย ซึ่งเป็นนัดที่ สาม ที่จะบุกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมองดูแล้วอาร์เซนอลชุดนี้ดูไม่มีอนาคตจริงๆ ภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้า เห็นด้วยหรือไม่คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ และหากทุกท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลดีๆแบบนี้เป็นประจำ วันนี้ช่อง Peppino ช่องที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลและพูดคุยเรื่องของฟุตบอลในสไตล์ Peppino ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ